ไปเลิกบ่เลิกแค่ตุ๊กจีปูมกีปูมวะจีนายจีนายอ้าวกูเห็นวะขวดเซ็บกับน้องออพี่น้องเงินเด้อนี่อยากไปเหตุงานอยู่ไทยได้หนิเฮานี่เลิกแค่เลิกบวกงานจบมาเจ็ดล้วโบได้ไปเหตุงาน มีงานให้เฮ็ดอยู่แเรากูจีนายมืึอนี่กูจีนายไปกินอาหารแรงเนาะเมึงเนาะสุสุสนขนยันขนาดตาเลือกแทอ,อตัวใหญ่ป้ะใส่ี่น้องดีดีเห็นละเห็นกลนละเหมือนแนี้ยใส่ดีดีดีเห็นจับออกมาไหมมึงเห็นนะมันเลิอกพดูด ใส่โยใส่กระตุกใส่กระตุกโอ้ตัวนี้ชัดอยู่นอกขอเอ๋อคนที่นอกเห็นบ่อเห็นแล้ววะทับเอาไหมโยเดิเอานี่นี่หายตัวเลยดิพี่อ๋อขวอยู่พี่นนพพเดิแฟนบอดี้ เด็ๆเด,ด,ดเป็นวันนี่ฮะ mm. ตัวแม่ได้ฮนะน่ะตัวแม่นี่แซ่บได้ตัวแม่น่ะอุม้มตัวจีป,ปมเมืองไทยันเอินจีป,ปมดาวเอินจีนายเห็นบ mm. อ้เป็นเลือกเฮะ สับบ่ได้สับมันที่าวใส่เบื้งเดียวดูจับองดูนี่พี่น้องเปสามแล้วเก็บไปสามโตแล้วเอาดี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 กันะโหขนาดเชังามๆเลย คักๆเนาะโอ้เห็นดีเนาะเก่งแท้อ,อ่อเจ้าออืโอ้อยสับแล้วยูใส่ฮึบัวเห็ดล่าสุดแล้ววะอยัยงเนี่ยโใส่บังดูบังดูตัวใหญ่มาโอ้ยตัวผู้ได้เห็นตัวผู้อ,อีตาบตัวอีตาบโอ้ยกรุบกรบุมีเนาะน้าหัน ึกแดดแล้วบาทนี้นะเห็นบ่นี่เห็นหูบอคอยได้มือไปตาหน้ำจับบ่เห็นบ่แม่ทอบที่บอก เห็นละคือ <nome> ชิค <ter es> ุดยากแท่บรเห็นแล้วอ้ามันสุดแล้วมันคือล้วเห็นเห็ดพวกค่อยได้ ยออเห็นเห็ดพวกจากดอกโอ้ลายปิ้งใส่ป๊าที่มาได้โอ้ยิกนั้งจุ่มมา้ันไอ้เด็ดพวกอกเนาะจู้เหพวกนะี่ยังขึ้นอยู่ทุ่งนาเลยใส่ฟูน้ดอกน้ำหมักง่ายเลยเอ้าข้เก็บเอาเลยไ้มเก็บเอาลยบบ เก็บเอาใส่จอกนี uh ่ด uh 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 ิอ uh ุ้ยคือเด็ดเอาอย่าไปเอาเลิกปั้นฮันเด็ดเราจ้งเด็ดมันเกือปุ๊อืมเด็ดเดอยู่นี่ดิโอ้ยกำลังจูมอ๋อแม่นี่อวอบโบเย็บดอกมาเอาตัวเห็ดนี้ก่อนออาไปฮิวมาไอศจั๊มยิวเห็ดปัวกกำลังยิ่งสามดอกนี่วะอืสามลอกอันนี้ขุดเอาเลยยู

โอ้แม่เด็กนี่โยโกระตุกเด็กูน้ำเจ้ <c oughs> โห้เห็นเห็ดทิบหมดกระตุกมาเด้อมาเบิง่งคู่บ่าวบ้านนาะคู่เขาขวยขุดจีไดยอาหารแรงที่นอกอาหารแรงไหนเห็นอยู่วะไก่แหง้ง

แล้ววะมันง่ายมากี่วะตุบบ่ดีปยวกว้มาเบิ่งดูให้เอฟซีคนเบิ่งดูนี่ขักเนาะใส่กระตุกเอ๊ะสิเต็มทุกเลยขนะดกุดเดียว ขวดนั่นนะโอ้มแมงแค่เต็มทุกแล้วขุดลงวน,นี้ขุดตัวนี้มนแมงแค่อ๋อนนี่มีงาไ,ไ,นะไม้ระบ,บรายได้เหร เคยมาขุดตลอดเปล่าออเออ,เอ,อสมพอ้วเนาะเก่งขุดจีนไยยังขุดโบโทูท่อขึ้นซ้ำพี่น้องเลยเอเคเป็นหฮล้วได้เห็นไห้โเห็นครับโบเห็นแล้วตระไม่ เห็นบ่ละจังหน่อยกับสิเมือแล้วพี่น้องพออยู่พอจิตแล้วจังหน่อยนะพี่น้องเอ้เอาขอบโอมคขอบใจติดตามรับสมเดอ้อเอากับอ้อมาขุดกีนายมื่อน,นี้ขุดจีปุ่มสนะหนักทองใต้ดินเอาตัวมาจับไอที่ขุดตัวนี้เบิงังโอ้หินน้อยหินน้อเจออีกละไหวบยบบง่ายง่ายเลยง่ายด้วยเนี่ตัวนี้โบเหลือ โซนส,งนส,นสงอนนะงเนาะดูเห็นโอนสองอีโบนี้นะจังใดจังใดเห็นบ่เห็นแล้วก็อบอกง่ายเลยมาเดอ้อมากินนนะผูเบลบ,า,บาน,นาฮูเขาวควยมืองแรงอดจีนายอดจีนายเออ,อสองสรอยเลยวะ โอ้ oh. สองเลยใส่อเ,สเอามาเบิ้งดูมาเบิ้งดูโอ้ oh. สวนแล้วสวนแล้วโอ้ฮ oh. <c ười> ิฮิฮิน้อแมวก็มาน้ำแล้ว <c ười> <c ười>

อ๋อเพิ่นอยากขุดละพี่น้องเพิ่นอดบ่ได้เห็นแล้วเพิ่นอยากขุดจิได้บ่ฮะเห็นบ่อเห็นหูบ่อเก่งพี่น้องสาวลาวเนาะเก่งไลยบ้านๆนะ อดเอาจะน่นได้ไปเอ็นงานอย่ไทยไอเอฟซีเพิ่นช่วยก็เพิ่นมีผู้อันเพิ่นมีบอลเห็ดเวี้ยเพิ่นเออเอาไปเอ็นงานนำเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ตัวเนื้อบอตั้ปีกบอมีปีกแม่นซ้อนสองบ่ฮะ คันไปเอ็นงานอยู่ไทยเธอมีเอิพนมากอยู่ไทยที่บได้แต่งงานอยู่ไทยบอเอาลูแลนะ้วเนาะได้เก่าเนะาะนี่คือมากเก่าเนาะเออเด็คนนั้นแม่น้องฮันเออคันไดไปเอ็นงานอยู่ไทยอย่าลืมไอ้ตงกับไอ้พิงเดอ้อเออีเ,อเียนจบโมจีดพี่น้องเลยซอกงานเห็ดเห็ดเวียกอยู่ไทยได้เพินเห็ดหมู่ไปแล้วอยากไปเนาะ เหตุงานอยู่ไทยก็ดีเลยอ้ยได้เงินดีเลยเดือนหลายเยด้ญี่ปานเาหาเงินง่ากๆเดียวมกันได้อยู่พี่น้องเลยขยันขันแข็งคือชิตโตน้อยกระยาแต่เพ่นกระดุมันขันแข็งเคยเห็ดเบียกยแต่น้อยแลย้วบอด้ยานเนาเวียกคำนีน้เนาะนึ่งเข้านึ่งน้ำสบายนี่นะตกไงเด้น่ะครับอยู่เลิกอกหาเอาอ่ะอืม ป้า,อาโอมเลยห่อ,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 อแล้วเนาะเอาเนาะมาจิตเนาะพอแล้วเนาะได้ตัวนี้เราก็สิกลับแล้วพี่น้องพอแล้วพออยู่พอจิตแหละซ้ำนี้นะเจลใส่หมักบวบหรือว่าขั่วทอดแซ่บพี่น้องเลยเอาขอบโม่อขอบใจเด้อเอฟซีพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ ฝากน้องออเด้อเด้อคนจะไปเห็นงานอยู่ไทยเด้อพี่น้องเลยมันมีล่ะกะติดต่อน้องไปแดงไปเห็นงานอยู่ไทยสิได้แฟนอยู่ไทยที่นี่นนได้เก่าเนะาะอืมเห็นบ้านะนะเด๋วสาวตัวน้อย,ยพี่น้องเอ้ยเก่งดุมันได้เพนะิ่นนะสิบแปดปีฮะก็ได้สิบแปดปีอยู่บ้านนะแม่ตู้พี่น้องเลยอยากไปเห็นเวียกอยู่ไทยเห็นมูไปแล้วอยากไป เ,เจอกันใหม่นอนคลิปต่อไปนะพอแล้วนะ <Okay. S 1> เอาบายบาย